สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกมpoke sagaนะครับ วันนี้นะครับก็กิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ มาอีกแล้วนะครับสำหรับฟักทองนะเพชรก็เก็บยังไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับ โอเคแต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับสำหรับวันนี้นะ ทุ่ม 48นะครับก็จริงๆแล้วผมไปดูในเพื่อนมานะครับเขาบอกว่าให้หมุนตอนประมาณ ตื่นขึ้นมาแล้วก็หมุนตอนกิจกรรมเริ่มเลยนะครับแต่คือผมไม่ได้ทำไง ผมไม่ว่างก็เลยมาหมุนตอนนี้แทนนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคมากันเลยดีกว่านะครับผม ครั้งที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ ได้มา5ฟักทองนะครับ กับ500นะครับ ร้อยละ1ฟักทองนะคุ้มไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไร ยังเหลืออีกตั้ง9ครั้งนะครับ ครั้งต่อไปโอ้โห5เหมือนเดิม ต้องออกแล้วเข้าใหม่นะครับ10นั่นเห็นไหมมาแล้ว10นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเลยโอ้โห500ตอนนี้ไม่อยากได้เพชรเท่าไหร่นะครับ ผมอยากจะได้ฟักทองมากกว่านะ โอเคโอเคเลยครับ20โอเคเลย20อีกสัก5รอบจะได้ไหมเอ่ย หรือไม่ก็100ไปเลยดีกว่า ผมได้มา5 5นี่หลายรอบแล้วนะ โอเคครับ5ก็ยังดี แบบ เสียงแข็งๆนะโอ้โห5มาอีกแล้ว โอเคเทคนิคลับออกแล้วเข้าใหม่ ไปเลย มาสัก10โอ้โห อีก2ครั้งนะครับผมจะออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ผมจะได้ไม่เอ่ยนะครับ ไม่50ก็100นะ ไม่50ก็100นะโอ้โห20ก็ถือว่าดีนะครับ20ครั้งสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าแต่เหมือนถ้ามาก็มาทีๆอยู่นะ วันสองวันมาทีวันสองวันมาทีอยู่นะครับโอเคครั้งสุดท้ายนะ3 2 1ไป โอ้โห ได้มา5นะครับก็ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ร่างมาสเตอร์นะครับก็มีเพื่อนถามมาอยู่นะครับว่าร่างมาสเตอร์จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ ใช้500นะครับสำหรับเพชรนะ แต่ก็สำหรับฟักทองนะครับฟักทองไม่ใช่เพชรนะฮะ แต่ก็มันก็จะมีหลายตัวนะครับ ตอนนี้มี614นะครับ จริงๆก็ได้แล้วแหละตัวหนึ่งนะ โอเคนะครับ ผมก็จะบอกในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าแต่ละตัวนี้นะครับ มันจะ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับฟักทองนะครับ เพราะว่าบางตัวก็ใช้ฟักทองนะครับ บางตัวจะทำร่างมาสเตอร์อย่างนี้นะครับ ต้องใช้ฟักทองนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ใช้ฟักทองนะครับ ใช้เป็น ชิปนะครับ ถ้าเศษชิปอย่างนี้นะครับ เศษชิปอย่างนี้ก็จะใช้ 5,000 นะครับ ส่วนฟักทองใช้ 500 นะครับ สำหรับการแลกนะครับ ก็จะมาดูว่าบางตัวก็ใช้ฟักทองนะครับ บางตัวก็ใช้ เศษชิปนะครับ ในนี้นะครับ เห็นไหม ให้เข้าไปดูนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ฟักทองนะครับสำหรับในการแลกนะ สีกาดอย่างนี้นะครับ ก็แต่ตัวนี้เป็น ร่าง แม็ก ร่างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เราจะมาดู ร่าง มาสเตอร์ของซีการ์ดนะครับซีการ์ดก็ ใช้เป็นเศษ ใช้เป็นฟักทองเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวนะครับ ในการใช้นะ เหมือนของผมอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ฮิตทานนะครับฮิตทานใช้เป็นเพชรด้วยนะครับ และก็เศษชิปนะครับแลกครับ เพราะว่าแต่ละตัวมันแลกไม่เหมือนกัน แล้วก็แลกยาก ตัวที่แลกยากก็มีตัวที่แลกไม่ยากก็มีนะครับ ก็เข้าไปดูเอานะครับ ว่าตัวไหนใช้อะไรแลกเอานะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าเราจะเก็บแต่ฟักทองอย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นฟักทองแหละครับ ที่แรก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟักทองนะครับ ที่แรกแล้วก็เศษชิปนะครับ ที่เหลือก็เป็นเพชรเป็นอะไรปะปลายด้วยนะครับ เป็นบางตัวเหมือนกันนะครับ และก็คนที่ถามหาหินกราดอนหิน ไคโอก้านะครับ ก็นี่นะครับ ถุงรางวัลมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะโผล่มาในนี้แหละ ก็คงรออีกไม่นานนะครับ เพราะว่าก็รีมานานแล้วนะครับ เปลี่ยนมานานแล้วก็น่าจะใกล้มาถึงกราดอน แล้วก็ หินกราดอนกับหินไคโอก้าแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบคลิปเป็นแค่นี้นะครับ ผมมาสุ่มวงล้อเฉยๆนะ เดี๋ยวถ้าวงล้อมาอีกวันสองวัน เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มอีกรอบให้ดูนะครับว่า ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่หลับฝันดีครับผม